3ลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้สำหรับราศีมีนนะครับจะเป็นอย่างไรนะเรามาดูลักษณะแรกกันดีกว่านะครับลักษณะแรกเนี่ยนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเร่งรีบ ไพ่ขึ้นเป็นมีทางออก ไพ่ขึ้นเป็นสื่อสาร นิสัยน้องลักษณะแรกเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่พูดเก่งนะเป็นคนชอบสื่อสารนะเป็นคนที่ชอบจัดการจัดสรรเป็นคนวางแผนชีวิตที่ดีนะเป็นคนที่ชอบหาทางออกหรือมีคนมาคอยปรึกษาหารืออยู่เป็นประจำในเรื่องของการที่ให้เขาช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรึกษาปัญหาชีวิตปรึกษาในเรื่องของการเงินปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นหรือเขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในการบริหารการจัดการมีหน้าที่มีการงานที่ดีเลยนะเป็นคนที่มี แบบความคิดที่ คล้ายๆกับว่ามีความโตในความคิดของตัวเองอะนะอย่างเช่น เขาอายุสมมตินะเขาอายุ20แต่ความคิดของเขาไป50แล้วอย่างเงี้ยเขามีความโตในความคิดของตัวเขาค่อนข้างชัดเจนนะครับอ่ะเราจะว่ามุมมองความรักทัศนคติเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ ต้องตาต้องใจ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ค้าขาย ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เดินทางนะครับในเรื่องของมุมมองความรักนะครับแบบเขาเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตนะเขาเชื่อความรักที่จะมีเข้ามาเป็นในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้นะเขาไม่ได้คาดคิดคาดฝันได้ว่าจะต้องมีความรักแบบไหนแบบใดแต่เมื่อเจอก็จะรู้เองว่าความรักเนี่ยคนเนี้ยใช่คนเนี้ยมันเป็นความรักที่ดีเขาไม่ได้เป็นแบบคนคิดเรื่องราวในอดีตมากมายเหมือนเชื่อในสิ่งที่มันเจอตรงหน้ามากกว่ามันเหมือนแบบ มองต้องตาต้องใจก็รู้สึกว่าใช่ก็โอเคเลยนะเขาศึกษาดูใจไม่มีกำแพงไม่มีอะไรที่เป็นข้อกำหนดในเรื่องความรักของคนลักษณะที่หนึ่งเลยนะครับถือว่าเป็นจุดที่ดีเหมือนกันนะดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะเขาเป็นคนที่ชอบเข้าหาชอบสื่อสารชอบพูดคุยกับคนนะครับแล้วอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุมากกว่าคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศหรือคนแดนไกลดูซิไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ มาดูในเรื่องของคำเตือนสำหรับลักษณะที่หนึ่งไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นเส้นชัย ไพ่ขึ้นเป็นการตบตี ไพ่ขึ้นเป็นครูบาอาจารย์นะครับในเรื่องของสิ่งที่ไพ่จะเตือนคนลักษณะที่หนึ่งเนี่ยคือเขาเต็มที่กับความรักความสัมพันธ์นะเขาเป็นคนที่ energy เยอะนะ คือมันเหมือนกับว่าพอมาเรื่องของความรักเขาก็เซนซิทีฟนะเมื่อเขาได้จริงจังกับใครแล้วอะถึงแม้ว่าเขาไม่ได้คาดคิดคาดฝันว่า ความรักแบบไหนก็ได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องการจะทุกข์ถูกไหมมันเป็นในเรื่องของความที่เวลาเขารักเขารักจริงเลยเวลาเขาต้องตาต้องใจกันแล้วเนี่ยเขาจริงจังเลยนะแล้วเนี่ยเมื่อคุณเจอคนลักษณะที่หนึ่งเนี่ยนะถ้าคุณรู้สึกไม่โอเคอึดอัดหรือว่าไม่ค่อยได้ชอบเขาเนี่ยบอกตรงๆถ้าคุณชอบเขาเนี่ย ต้องมีการศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆอย่าไปเร่งรีบจนเกินไปในเรื่องของโอกาสในเรื่องของความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะต่อมานะครับลักษณะที่2เป็นอย่างไร ลักษณะที่2นะในเรื่องของนิสัยเป็นอย่างไร นิสัยของลักษณะที่2ไพ่ขึ้นเป็นไม่อยากฟัง ไพ่ขึ้นเป็นการเดินทาง ไพ่ขึ้นเป็นสังคมต้องการนะครับเขาเป็นคนที่ชอบเดินทางเป็นคนที่ เหมือนทำอะไรตามใจตัวเองอ่ะไม่อยากฟังคือไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่นะคิดจะไปก็ไปคิดจะมาก็มานะคิดจะทำนู่นก็ทำนะทำอะไรตามที่ตัวเองต้องการไม่ค่อยได้ทำตาม แบบความคิดใครเท่าไหร่เป็นคนที่ความคิดสุดโต่งนะเป็นคนที่ ถามว่าถึงแม้ว่าความคิดสุดโต่งเนี่ยเขาก็มีในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตเหมือนกันเพราะไพ่คิดว่าเขาคิดทำอะไรก็ทำได้เลยอ่ะเหมือนเขาเป็นคนมุ่งมั่นนะตั้งใจ คิดอะไรก็แบบมุ่งมั่นทำให้สำเร็จเลยอ่ะพอถ้าแบบไม่สำเร็จเขาก็จะเครียดก็ทำให้ได้หาทุกวิธีการจึงจะได้สิ่งนั้นมาแต่ไม่ใช่ทำให้แบบผิดศีลผิดธรรมนะเพราะไพ่ขึ้นเป็นรูปพระเนี่ยคือเขาไปใน ทางทิศทางที่ดีไม่ได้เป็นคนที่แบบเลวร้ายหรือทำร้ายใครนะครับมาดูเรื่องของมุมมองความรักซิเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่โรงรับจำนำ ไพ่ขึ้นกล่องบุญ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่รวมพลังนะครับในเรื่องของ พลังงานของมุมมองเนี่ยจริงๆเขาก็อยากจะได้ความรักที่ดีสำหรับความรู้สึกของตัวเขานะมันเหมือนว่าเขาเพียบพร้อมเขาบอกเขาเพียบพร้อมทุกอย่างนะพร้อมที่จะดูแลใครสักคนแล้วนะครับแล้วก็ก็พร้อมที่จะ support นี่พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะเปย์พร้อมที่จะ เต็มที่กับความรักนั้นๆนะครับไพ่คือรถจำนำคือเขาก็ไม่อยากจะได้ความรักที่มันเหมือนเป็นของเหลือของใครอ่ะ อยากได้ความรักที่มันดีๆความรักที่มันเหมือนไม่ต้องไปนั่ง toxic กับอะไรเยอะมากมายเหมือนเขาอยากให้ ความรักเป็นโลกทั้งใบของเขาเองนะครับ แล้วมาดูซิว่าแล้วเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert ไม่ค่อยสนใจใครนะใครจะเป็นยังไงก็ปล่อยไปนะเขาทำอะไรที่มันเป็นความสุขของเขาดีสุดนะครับ เขาอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศ ไพ่ขึ้นเป็นคนไทยนะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนสำหรับลักษณะที่2ไพ่จะว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ สร้างเงินสร้างทองนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ ลอดท้องช้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่กังวลใจนะครับในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังสำหรับคนลักษณะที่2เนี่ยคือเขามีความเป็นตัวตนของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะการที่ใครจะคบกับคนลักษณะที่2เนี่ยมันต้องมีความเข้ากันด้วยเคมีนะเข้าด้วยกันด้วยความรู้สึกมันเหมือนต้องอ่านปากต้องรู้ใจอ่ะทุกอย่างมันต้องใช้เวลาครับคุณรู้สึกชอบคนลักษณะที่2มันเป็นเรื่องของการต้องศึกษาดูใจกันเยอะๆเพราะเขาเต็มที่อยู่แล้วกับความรักแต่ถ้าคุณรับในเรื่องนิสัยของตัวเขาไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างจะเกิดความแบบ เข้ากันได้ยากเหมือนกันนะทุกอย่างมันอยู่ที่ความเข้าใจแล้วก็การเรียนรู้ซึ่งกันและกันเองนะครับมาดูลักษณะสุดท้ายนะครับลักษณะที่3เป็นอย่างไรบ้าง ลักษณะที่3เรามาดูในเรื่องของนิสัยเป็นอย่างไรนี่ดูสิ นิสัยไพ่ขึ้นเป็นปะทะ ไพ่ขึ้นเป็น ความฝัน ไพ่ขึ้นเป็น ผัดวันประกันพรุ่ง ในเรื่องนิสัยเขาเป็นคนที่มุทะลุนะเป็นคนใจร้อนนะครับเป็นคนที่ ใจร้อนในรูปแบบที่แบบทำอะไรแบบลุยต่อสู้เลยนะทำเลยนะคิดอะไรก็ทำเลยอย่างเช่นทำงานเนี่ยเขาก็ลุยเต็มที่ไม่กลัวเกรงใครใครจะมียศถาบรรดาศักดิ์อย่างไรใครจะ แบบ พ่อแม่เป็นใครไม่สนใจนะเขามีเป้าหมายเขาก็ต้องพุ่งชนมีเป้าหมายเขาต้องทำตามความฝันของเขาไม่ค่อยสนใจใครเท่าไหร่นะคือทำแค่นั้นให้มันได้ผลลัพธ์ผลสำเร็จมากกว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจกับทุกเรื่องทุกอย่างมาดูเรื่องของมุมมองความรักดีกว่าคนลักษณะที่3เนี่ยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ คลอดบุตร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่รอคอย ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ส่งจดหมายนะครับ ในเรื่องของมุมมองความรักเนี่ยก็รอคอยนะดูสิรอคอยนะไพ่รอคอยไพ่รอคอยนะตู้จดหมายจดหมายเต็มไปหมดนะเขารอคอยรักที่ดีเพื่อจะเจอรักที่มันถูกใจนั่นก็ไม่เลือกใครง่ายๆนะหรือใครที่เจอคนรักษาที่3เนี่ยถือว่าคุณโชคดีนะโชคดีในมุมมองที่เขา ไม่ได้ แบบเปิดเผยกับใครมากนัก เขาไม่ค่อยเปิดใจใครมากนักถ้าหากเขาไม่รู้สึก ชอบใครนะเขาไม่จีบใครง่ายๆแต่เขาชอบจีบคนก่อน หรือถ้าหากคุณเจอคนรักสายสามแล้วเขามาจีบคุณแล้วมีลักษณะแบบเนี้ยก็ถือว่าเขาค่อนข้างจะมองคุณ สักระยะพักใหญ่แล้วนะดูว่าคุณเป็นอย่างไรเข้ากับเขาได้ไหมว่าเขาเป็นคนคิดเยอะเขาเป็นคนขี้กลัวในเรื่องของความรักมันเหมือนอยากจะเริ่มต้นรักอะมันก็อยากให้มั่นใจไปก่อนไม่ใช่เป็นคนไม่ใช่แบบสแกมเมอร์ไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่าเขาค่อนข้างจะอยากจะเจอรักดีๆแล้วก็มีความสุขไปกันตลอดทั้งชีวิตมากกว่านะครับแล้วมาดูซิว่าทัศนคติไปแล้วนะเลยมาดูในเรื่องของ introvert extrovert ดีกว่านะเขาเป็น introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะคือเขาเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนเข้าหาคนนะแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะอะไรใครเยอะแยะมากมายอ่ะนะทำตามสิ่งที่ตัวเองเนี่ยต้องการมากกว่าอะไรที่มัน เกินเป้าหมายเขาหรือว่าไม่เกี่ยวกับเขาเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยสนใจนะเขามุ่งไปทางที่เขาอยากทำมากกว่านะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าถ้าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูสิไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ ในเรื่องของคำเตือนล่ะคำเตือนของลักษณะที่3ไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของทางเลือก ไพ่ขึ้นในเรื่องของเพิ่มเงินเดือนนะการต่อสู้ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการผูกมัดนะครับคือด้วยความที่นิสัยเขาเนี่ยนะเราสังเกตนิสัยเขาเขาเป็นคนอย่างไร เขาเป็นคนมุทะลุเขาเป็นคนพุ่งชนในเรื่องความรักเขาพุ่งชนเหมือนกันนะการที่เขาจีบแบบ ไม่กลัวเกรงอ่ะเอาจะให้จนกว่าจะรักอ่ะ นะถึงแบบบอกไม่รักก็จะทำให้ยอมไม่ได้อะไรเงี้ยเขาค่อนข้างจะต่อสู้แบบไปคือเขาก็อยากจะพยายามเต็มที่กับคนที่เขารักดังแล้วเนี่ย คุณเองอาจจะอึดอัดใจช่วงแรกถ้าคุณชอบเขามันก็จบอะถูกป่ะมันก็เหมือนแบบต่างฝ่ายต่างคิดเหมือนกันได้ถ้าหากเราไม่ชอบนี่แหละมันจะวิ่งหนียังไงถูกไหมมันก็ต้องดูให้ดีเหมือนกันว่าเรื่องของนิสัยเรื่องของความเป็นตัวเขาหรือจะพูดกับเขาตรงๆอย่างไรก็ต้องหาทางที่จะพูดคุยเหมือนกันเพราะว่าคนประเภทนี้ค่อนข้างจะ ปฏิเสธได้ยากเหมือนกันเพราะเขามีความเชื่อมีความคิดของเขาแบบนั้นด้วยเช่นกันต้องเข้าใจนะครับ มาดูต่อมาในเรื่องของสถานที่กันบ้างนะครับจะเจอทั้ง3ลักษณะนี้ที่ไหนได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นมนต์ดำนะครับในเรื่องของสถานที่มูเตรูนะสถานที่ไหว้เทพไหว้เทวานะครับหรือไหว้เทพเจ้านาจาก็ได้นะครับหรือเทพเจ้าที่เกี่ยวกับ กษัตริย์นะบุรพกษัตริย์ไทยหรือว่าเป็นเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับการสร้างคุณงามความดีนะการเกี่ยวกับความกล้าหาญนะ หรือคุณสามารถจะไปไหว้ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระนเรศวรพระเจ้าตากได้หมดนะเพื่อเสริมให้คุณมีพลังงานที่ดีขึ้นรวมไปถึงคุณก็ได้เจอความรักนะทั้งสามลักษณะได้ด้วยหรือพอไปไหว้เนี่ยก็มีโอกาสได้เจอนะจากการไปมูไปไหว้พระไปทำบุญไปสร้างกุศลนะก็เป็นเหมือนกิจกรรมหรือการหาโอกาสดีๆเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับสถานที่ที่2นะครับให้ขึ้นในเรื่องของเป็นมิตรในเรื่องของสัตว์นะครับในเรื่องของน้องหมาน้องแมวนะในช่วงนี้ลองไปสถานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นสวนสัตว์นั่นเองนะลองไปหาสวนสัตว์ไปดูน้องเสือนะไปทางต่างจังหวัดก็ได้นะไปเชียงใหม่ก็ได้หรือไปที่ลอง search ดูว่ามีที่ไหนใกล้ๆคุณหรือว่าอยากไปที่ไหนเพื่อไปเที่ยวที่อื่นๆด้วยก็ทำให้คุณได้เพิ่มโอกาสได้เจอนะทั้ง3ลักษณะจากการไปเที่ยวสวนสัตว์นั่นเองนะครับ สถานที่สุดท้ายนะครับไพ่ขึ้นเป็นออนไลน์นะช่องทางออนไลน์ทางแอปพลิเคชันต่างๆนะหรือว่า ช่องทางFacebook หรือช่องทางอื่นๆที่คุณได้มีการเล่นออนไลน์ต่างๆก็จะมีโอกาสได้พบไปเจอทั้ง3ลักษณะนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับสุดท้ายนะครับก็ขอให้สมหวังในรักนะได้เจอคนที่ใช่สมหวังกับคนที่ชอบดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ